With my flow, call me offensive even though Yo, I ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for.
โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Namtepsing นะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็พาวัน ดูนะครับ ผมได้ใส่ชุดแปลงคอ แล้วก็ชุดล้อหลังไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็วางเครื่องครับยึดหูเครื่อง ทุกจุดนะครับแต่หูนี้ยังไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้ยึดนะครับก็หาน็อตไม่ได้นะครับ แล้วก็วางพวกชุดสายไฟนะครับ แล้วก็กล่องจะอยู่ใต้เบาะนะครับ แต่จะใช้เคเบิลรัดอีกทีนะครับอันนี้แค่วางไว้คร่าวๆก่อนนะครับ แล้วก็ยังเหลือชุดปักเท้าหน้านะครับ ที่ว่ายังไม่ได้ทำนะครับชุดปักเท้าหน้า ซ้ายขวาแล้วก็จัดท่อใหม่นะครับ ท่อผมคิดว่าจะตัดแล้วก็เชื่อมใหม่นะครับ พอวางรอยดิ แต่ผมจัดวางท่อคร่าวๆให้ดูนะครับ อีกไม่นานก็คงได้ขี่นะครับเพื่อนๆต้องเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ได้ ไม่ได้ยินนอนทีนะครับ
หนักเลยจัง
ได้ไหม
อืม
นี่นะครับผมจะให้ดูประมาณนี้นะครับ
ก็ดูดูเป็นรูปเป็นร่างเลยนะครับเพื่อนๆ
นี่ใต้เลยใต้ตัว นี่นะครับที่ผมคิดไว้นะครับจะ
นี่นะครับ ท่อก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับที่คิดไว้คร่าวๆนะครับ จะไว้ด้านในแล้วก็ปลายจะ
ก็ จะย่นนะครับ
จะย่นลงมานิดนึงนะครับ
คอนี่อะไรข้างหน้า ข้างหน้า แล้วก็คอก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ
แล้วก็คอก็ต้องต้องตัดใหม่นะครับเพื่อนๆต้องตัดตรงนี้ใหม่นะครับตัดแล้วก็พาเข้าในนะครับพาจุดเนี้ยเข้าไปข้างในนะครับ
ประมาณทำปรุงเนี่ยเนี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับคอ
นี่ครับ คร่าวๆนะครับ เพื่อนๆว่าสวยไหมก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ เป็นงานแรกนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำต่อเสร็จแล้วจะมาทำสีโครง
ชุดหม้อน้ำก็ยึดหมดแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็เหลือแต่ชุดปักเท้าหน้านะครับปักเท้าหน้าแล้วก็ท่อ แล้วก็
เดี๋ยวเราไปทำต่อกันเลย
ชุดปักเท้าหน้าแล้วก็ท่อ มันก็เหลือแค่นี้นะครับเพราะว่าไม่มีเหลือแค่สองสามชิ้นแล้วนะครับ เหลือแต่เก็บนิดหน่อยนะครับแล้วก็เก็บสีเก็บอะไรแล้วก็ผมว่าเอาจะเอาไปขี่ก่อนนะครับแล้วก็มาเก็บสีนะครับทดสอบทดสอบความแข็งแรงก่อนนะครับ ว่าจะหักไหมนะครับ
เดี๋ยวไปชม ไปชมคลิปกันต่อเลย
โอเคครับหลังจากตัดท่อแล้วก็เลื่อนคอไว้ไว้ด้านในนะครับ นี่ครับที่รอยเชื่อมนะครับ ตัดตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็เลื่อนคอไปไว้ด้านใน คือว่าเมื่อก่อนคอมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปรับเข้าด้านใน เมื่อก่อน อ่า ตรงนี้มันจะติดกับเครื่องนะครับ มันจะติดกับ ฝาเครื่องพอดีมันจะ
บัง
ขัดขัดอยู่ครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็ตัด
แล้วก็บิดคอ
ตัด ดัด แล้วก็บิดคอไปไว้ด้านใน แล้วก็ทรง จะออกประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นทรงเมื่อก่อนมันจะใส่ไว้ด้านในไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะติดตรงนี้แล้วก็มันจะขึ้น หรือว่าว่ามันบิดไม่ได้ไม่มันไม่เข้ารูปนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ เป็นนั้นว่าเสร็จนะครับ เรื่องท่อ นี่ครับรอยเชื่อม เป็นการเชื่อมไขว้คว้านะครับว่าไม่มีแก๊สนะครับ เชื่อมไขว้คว้าไปก่อนนะครับ อาจจะไม่สวยนะครับเพราะแผลมันใหญ่นะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราไปจัดไอชุดล้อด้านหลังกันก่อนนะครับ
อันนี้เสร็จแล้ว
นี่ครับ สองท่อ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ
ตรงนี้จะโชว์เครื่องเห็นเต็มๆเลยนะครับ
อืม
สวยเลยครับ
แล้วก็มาดูชุดล้อด้านหลังนะครับ ที่ว่าจะจัดบูชตัวในนะครับ คือว่าตัวตัวในจะไม่มีบูชตีนะครับ ตอนนี้ครับ ทั้งสองข้างนะครับ ก็ต้องมาจัดโซ่สเตอร์อีกครั้งนะครับ ให้มันตรง เดี๋ยวเป็นว่าเดี๋ยวเราไปกลึงบูชอะไรเสร็จแล้วก็ มาดูอีกทีก็ได้นะครับ แล้วก็หลังจากนี้น่าจะ ทำในชุดปักเท้าทั้งซ้ายซ้ายขวานะครับ เพราะว่ายังหาที่วางไม่ได้ดีนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเรื่อยๆครับ โอเคครับ หลังจากกลึงบูชอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ เนี่ยครับ นี่ก็จะเป็นก้างละแปดมิลนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาบูชมาใส่ข้างในนะครับ มาใส่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ที่เป็นรูครับ ที่เป็นช่องว่างครับ ทั้งสองข้างครับ เดี๋ยวผมใส่อะไรเสร็จแล้วก็ มาดูกันอีกทีนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวจะตั้งกล้องได้ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องตั้งไว้นะครับ เดี๋ยวก็ใส่อะไรเสร็จแล้วก็ มาดูนะครับว่า เดี๋ยวเราจะมาหมุนล้อดูนะครับว่า ตรงไม่ตรงนะครับ คลิปนี้ก็ เดี๋ยวเราทำพักเท้าอะไรเสร็จก็ได้ขี่กันแล้วนะครับแต่จะไปลุ้น กันอีกทีนะว่าโครงจะอยู่หรือว่าจะไปนะครับ
โครงยางหรือไม่นะครับ
เอาครับเดี๋ยวใส่ได้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยว
ก็ต้องรอ
มาดูอีกทีนะครับ โอเคครับหลังจาก ใส่บูทเจียบไปแล้วนะครับทั้งสองข้าง แล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวเรามาดูครับไอ้ปักเท้าข้างนะครับ นี่ครับปักเท้า
ตัดจากของเดิมนะครับ
ตัดจากของเดิมนะครับ แล้วก็มาแปะอย่างนี้นะครับ มันจะอยู่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู กันเรื่อยๆนะครับ
ไปชม
เดี๋ยวผมจะเชื่อมอะไรให้เสร็จก่อนแล้วก็ มาดูกันนะครับว่า วันนี้ว่าจะได้ขี่หรือว่าจะได้อะไร ไม่ก็ไปไปติดตามชมกันนะครับเพราะว่าใครจะได้ขี่แล้วนะครับ ยังเหลือแต่พักเท้า แล้วก็เก็บ งานนิดๆหน่อยๆก็ เป็นนั้นว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับ แล้วก็ยังไงชุดยึด ปั๊มตัวหลังด้วยนะครับ ผมกะว่า จะเอาไว้ประมาณเอาไว้อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตัวกระทุ้งนี้ก็น่าจะทำใหม่นะครับตัวกระทุ้ง เปะหลังนะครับ เดี๋ยวเป็นว่าเราไปดูกันเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวให้เชื่อมมาเสร็จแล้วก็มาดูนะครับแล้ว เชื่อมข้างนู้นแล้วตอน นี่นะครับทรงก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ดูจากด้านข้างนะครับ
ตำหรือว่ามันตำมา
ไม่ทำ นะครับหลังจากเชื่อมแต้มไว้นะครับ สองข้างนะครับ นะครับอีกข้างนะครับ ก็จะดูด้านหลังนะครับ จะอยู่ประมาณนี้ จะเป็นมุมจากด้านหน้านะครับ ก็อีกข้าง เดี๋ยวเชื่อมอะไรเสร็จแล้วก็ มาดูขั้นตอนต่อไปนะครับโอเคครับเป็นนั้นว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ปักเท้าทั้งสองข้างนะครับซ้ายขวา นี่ก็เชื่อมเก็บอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแต่เจียเก็บนิดหน่อยนะครับได้แล้วได้แล้ว
พูดแน่เลยไหม
จะไปดูข้างนู้นครับ นี่ครับฝั่งนี้ครับ แล้วก็เหลือชุดยึดปั๊มนะครับยึดปั๊มข้างนู้นนะครับ
แล้วก็ ขาเบะนะครับขาเบะหลังนะครับ
ครับพี่ แล้วก็ยังชุดนี้ก็ยังไม่ได้ทำนะครับ
มาเดี๋ยวนะเรายกก่อนูนะ
เดี๋ยวค่อยมาด อาทิตย์หน้าน่าจะออกเป็นยังไงอาทิตย์หน้าน่าจะได้ติดเครื่องนะครับนี่ครับหลังจากขึ้นไปนั่งนะครับ
ได้
ทรงก็ประมาณนี้นะครับ รอเลยเพื่อนๆ
ได้ได้ไหม
เดี๋ยวถ้าคลิปหน้ามีลั่นแน่นอนนะครับ คลิปหน้าน่าจะได้ติดเครื่องแล้วนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ นะครับตรงก็จะประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ